ก็เป็นการยกเหล็กนะครับเป็นการยกเครน ถ่ายรูป เครนสูงมากครับ ก็เพิ่มแสงสว่างนะครับแสงหมด ก็จะมี พนักงาน นะครับเกี่ยวเกี่ยวตะขอ ก็เป็นการ ยกเหล็กลงนะครับ ยกเหล็กลง ก็ใช้เครนยกนะครับที่ ลานสต็อกเหล็ก ก็ยกขึ้นหนึ่งแผ่น ยกลงหนึ่งแผ่นนะครับแล้วก็ยกขึ้นไปโรงงานอีกหนึ่งแผ่น แล้วก็มีรถมารอ ลงนะครับ ก็ประมาณนี้ครับกับการทำงาน ของป้าป้านะครับ ก็ ประมาณนี้เลย ยกเหล็กนะครับเพื่อมาใส่ วางบนรถนะครับยกลงแล้วก็ยกขึ้นยกขึ้นหนึ่งแผ่นนะครับเพื่อ เปลี่ยนเหล็กนะครับ ประมาณนี้ครับประมาณนี้ ว่าง วางเหล็ก ก็เดี๋ยวป้าป้าต้องรีบเคลื่อนรถก่อน นะครับก็ประมาณนี้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับการทำงานครับ